สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับพากินพาแอ่วนะจ๊ะ ของฝากจากบุรีรัมย์มาฮอดแล้วพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะได้หยังแหน่อ่ะ น้องเน่
โอ้หลายอย่างครับ เริ่มต้น เริ่มต้นจาก
อ่ะสวัสดีครับทักทายก่อน
สวัสดีครับผม
อ่าแต่อีหยังเนาะ
เริ่มต้นจากผักกันเนาะเอาผักง่ายๆแม่นครับผักอยู่สวนเลยปลูกอยู่สวน
ยายยายเอามาให้บ่
มีต้นหอมผักชีลาวผักชีจีน
ปา
แล้วก็อันนี้เป็นผักกัดผักกัดหิน
ด
<laughs> หลายเติบ
ถึกใจพ่อใหญ่อ้วนเนาะ
ครับผม นี่ที่เด็ด
ของหวานเด้
ของขม
โอ้ของผม ปาดนี่ต้นไหนนี่
<laughs> อันนี้ ต้นนาบ้านเท่าไหร่ครับผักผักสะเดาผักกระเดา
ปาด
โอ้หลายอย่างอันนี้ อันนี้กับ ผักไอ้ยังไหม
ผักกัดจ่อน
อืม
ผักกัดกวางตุ้ง
ครับ มีต้นหอมเอามาเป็นกระถางเลยเอามาเพาะมาปลูกไว้หน้าห้อง
ปาด
มีขึ้นชายขึ้นชายขึ้นชายก็เอามา อันนี้ก็ผักกาดแล้วก็มีอันนี้ขาดบ่ได้
ปลา
ปลาแดกปลาแดก <laughs> ปลาร้าอันนี้ปลาร้าแล้วก็ปลาแดก
ปลา ปลาเมื่อย
ครับผม อันนี้ปลาร้ากระปุกหนึ่ง แล้วก็ปลาแดกบอง
โอ้ย
ปลาแดกบองยายเฮ็ดให้
นี่พักยัง
กระปุกหนึ่ง
อย่างนี้นะ
กระปุกหนึ่ง
ปลาเด็กบอกไหนไหนไหนเปิดดู
อืม
เปิดเปิด
โอ้ มันสิเตะดังอะนะ
อ่ะ
<laughs> นะ อ๋อ
โอ้โหเปิดพระอบ
พระอบเปิดยากว่ะ เฮ้ยครับ
อือหือ
อืมกินออก
ไหนดูมามามากัน อือหือของแท้
โอ้ ของแท้ครับจับกับมือ
พี่น้องเอ้ยนี่แหละความรักความห่วงใยของ
นะครับ ครับ
แม่
แล้วก็มีนี่
ฝากมาให้
อันนี้เป็นไก่ครับ ไก่บ้านย่าง
ฝาก
ย่าง อืมประมาณ
ถึกใจพ่อใหญ่อ้วนเนาะแล้วจะแกงใส่ผักกาด
หอมหอม ครับ
ไก่ย่างมาเรียบร้อย
แล้วก็
ไส้กรอกมีหน้าหนด
มีไส้กรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว อีหยังนี่หนูผักเมก
อ่าทางมีครับ
ป๊าด
อันนี้ก็ไส้กรอกมีนา ไส้กรอกมีนา นี่ก็ไส้กรอกมีนาครับ
ถึกใจพ่อใหญ่อ้วน
แล้วก็ เป็นยังวะตะลิงปิง
อีหยัง
โอ้โหหลายครับสามถุงหมดมักสม อี อันนี้ก็ตะลิงปิงอันนี้ก็ตะลิงปิง
โอ้ยมาเอาไปกินได้จ้ะเนี่ย
<laughs>
ป๊าดคือสิหวานเนาะเนี่ย
ครับ หวานแบบหวานน้ำตาไหลอ่ะ <laughs> นี่ที่เด็ดอยู่พี่
อีหยังเนี่ย
อันนี้มีเครื่องในเครื่องในไก่บ้าน ที่เด็ดอยู่ถุงนี่
ป๊าด
ตัวนี้ที่ที่มีแต่คนอยากนำมันช่วงนะ
อีหยังอ่ะ
หัวบักหอย
ป๊า
<laughs> นี่ครับ
ด
อือหือ หัวหอยครับ
หอยกีบกี้
<laughs> มื้อนี้ละเฮาสิก้อย <laughs> เอ้ยมันแซ่บคักแหล้ว
สิก้อยเลยแม่นบ่ อาดพี่น้องมากินน้ำพากินพาแอ่วเด้อจ้ะ มาห้องอันน้องเน่กับอำมาลาคือเก่าล่ะจ้ะ
พอดีผัก ผักแก้มหลายคัก
ผักกาดน้อยเนาะแจ่วป่น
ครับผม
โอ้ยพ่อใหญ่อ้วนดังไฟเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งพ่อใหญ่อ้วนดังไฟติดบ่ ของฝากจากอันบุรีรัมย์เนาะมื้อนี้เฮามาลัดเอามื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อใหญ่อ้วนดังไฟติดบ่ พี่น้องมาเบิ่งพ่อใหญ่อ้วน
มันเอายางรถกูไป
ได้แนวกินวะน่ะ
มันไปว่ามันบอกมันบอกว่ายางกูมัน
สวัสดีครับ
ดังไฟติดบ่
อ๋อ
แต่มันบอกปะปะบ่ได้คือมันบอกว่ามันหลาย
ลูกสาวแล้วบทิจะได้แล้ว
กูบดมันว่ามันว่ากูบด
ได้ได้อีหยังนั่น
มันรักเอาไง
โห
ไปกระปุกแล้ว
อีหยังล่ะ
ปแรก
ปลาแดก <laughs> ของมาโอ้ที่นั่งรถมาจากผู้นี้มาเอาอันนี้โดยเฉพาะบ่อ้าย อ้ายถูกใจพ่อใหญ่อ้วน
ลงทุนมา
มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหยังคะ
ย่างไส้กรอก
อ๋อ
แล้วก็ ต้มไก่
เสียงคืออ่อนละน้อยแท้น้อ
ต้มไก่บ้าน
เด้อ มาท่าหลาน เตาถ่าน เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปบ่อ้าย
มานะครับขอ
โอ้ยพี่น้องของฝาก คุณแม่ฝากมาให้จากบุรีรัมย์เนาะจ้ะเนาะ พากินพาแอ่วบ่ได้กลับบ้านเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าหลานไปเนาะหลานก็เอามาเผื่อ คุณแม่ก็สีข้าวให้ เอาใส่รถไว้แล้วจ้ะถุงหนึ่ง ป๊าดบ่ได้กินง่ายดอก โอ้บ่ได้กินง่ายดอกเว้าเว้าบ่ถูกบ่หมดง่ายดอกว่าซั่น นี่แหละพี่น้องอีสานบ้านเฮาเนาะ พี่น้องเฮาก็ห่วงกัน กิน สิบ่ให้ ทิ้งให้ขว้างเลยพี่น้องทุกเม็ดทุกหน่วย คิดฮอดเพิ่นหามายากเนาะความห่วงใย เนาะ พ่อใหญ่อ้วนดีใจหลายหาวเดาะหาวดอง <laughs> ดังไฟเองเลยเด้อพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ พี่ชื่นกับแม่ที่ฝากของมากินเด้อครับ
เอ้าบ่ขอบคุณอำมาลากะ
<laughs> ขอบคุณสำหรับผู้นำผู้นำพา
<laughs> ขอบคุณอันสำหรับไส้กรอกบ่มีนาบ่
ครับขอบคุณสำหรับไส้กรอกมีนา
มีนากับลุงนวยบ่
มันนะ
เอาขอบคุณดีๆเอาเป็นทางการ
ขอบคุณเจ้านักเด้อสำหรับไส้กรอกครับมีนา แล้วก็มีพักเป็นอย่างหลายอย่าง สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทำกับข้าวก่อน หิวข้าวแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ